อรุณสวัสดิ์รับอรุณกับครูรุ่ง Easylife ทุกคนนะคะ อยู่กับชีวิตน้อยๆสองน้อย ของขวัญกับปันสุขนะคะ <laughs> ปันสุข ออกมาของกิน สิ่งที่กินคือดินโป่ง ดินเหนียว ขี้วัวแห้ง แต่ก็ได้ออกมาวิ่งก็สดชื่นดี อันนี้ปันสุข ปันสุข ของขวัญอยู่นู่น ไป <laughs> ระวังตกคลองนะนั่นของขวัญ ของขวัญได้กินอะไรลูก ใบยูคา กินได้ซะที่ไหนล่ะ
ไม่รู้กินหมดอ่ะ
ปันสุขไปหาน้ำกินแล้วอ่ะ
เออกินน้ำไหมลูกจูดจูดดูดจูดจูดเลยเออ
อ่ะ พี่มีตังค์จะออกไหม เดี๋ยวแม่ดูน้อง แม่ไม่ได้ยุ่งกับมีตังค์หรอก มีตังค์กินฟางได้
ดูดน้ำจูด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 ไปลูก
อยู่กับแม่นะแม่พากินอยู่น่ะ กินซะ
เออเนี่ยถ้าหิวน้ำมาตรงนี้ถ้าร้อนมันหลบร่มตรงนี้ได้
คอก็ไม่ถึงดิน คอสั้น ขายาวเกินไป
เล็มหญ้าแล้วเล็มหญ้าแล้วนะ
ของขวัญเหรอ
เออเล็มหญ้าแล้วเล็มหญ้าแล้ว
เฮ้ย ฟอร์มมาอย่างนั้นแหละ
เอามากินน้ำตรงนี้ลูกนะกับน้องอ่ะ
เย่เย่เย่
ไอ้วัวพวกนี้ไม่ออกว่ะ
เรียกมันออกมาลูก เรียกมันออกมามันอยู่ข้างในอ่ะ
ไอ้วัวพวกนี้ไม่ออกว่ะพ่อแม่ไม่ให้วัวพวกนี้ออกว่ะ
ของขวัญ ของขวัญจ๋า
ของขวัญมองกล้องเหรอ
จะมานอนนอนตรงสะพานใช่มั้งเนี่ยย่อขาเนี่ย นอนแล้วแม่
นอนไม่ได้นะลูก
แม่โชคดีจะออกไปยังไงให้หนูนอนขวางทาง เดี๋ยวหัวจิ้มลงไป ปันสุกมา ปันสุกจ้ะ หมอจับได้แล้ว อืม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 จับได้
ทำน้องนะห้ามทำน้องนะน้องลูกน้องวัวน้องวัว
<laughs> ตัวเท่ากันเลย วัวกับหมา เป็นแฝด เป็นแฝด เป็นแฝด
ไม่เจอเจอเจอ
เออ ต้องเล็มกินแบบเนี้ย เอามาเยอะๆ แล้วก็ทิ้งขว้าง หนูกินอะไรลูก ของขวัญกินอะไรคะ กินฟาง
ว่า
กินได้หรือเปล่า เอาเคี้ยวๆดูดน้ำแล้วก็คายทิ้ง
นั่ง
เจ็ดโมงครึ่งค่ะทุกคน ออกแต่เช้าเลยทุกวันเพื่อให้เขาได้เล็มหญ้า แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยเล็มหรอก เขายังเด็กอยู่ ดูกินฟาง กินฟางชิ้นแข็งๆ เคี้ยวอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย แต่เขาได้กลืนจริงๆด้วย ครึ่งเดือนนะทุกคน ครึ่งเดือนละ สิบห้าสิบหกวันละ กินฟางชิ้นใหญ่มาก เคี้ยวชิ้นใหญ่มาก ค่อยๆกลืนทีละนิดทีละนิด <laughs> มาเอาน้ำหล่อ มาเอาน้ำทำให้มันกลืนง่ายสักหน่อยนึง ของขวัญไม่ไปแล้วลูกนะ มาอยู่กับน้องนี่มา โอ้โหหมดจริงๆด้วยฟางชิ้นนี้ เอ๊ะจะคายแล้วจะคายแล้วไม่ลูกโอ้โหได้กินได้กินได้กินโอ้โห กินฟางแข็งๆด้วยมีฟันอยู่ห้าซี่ ส่วนคนนู้นของขวัญคนพี่นะมีฟันอยู่แปดซี่คนนี้มีห้าซี่ปันสุข คืนแล้วจริงๆด้วย เจ็ดโมงเช้าๆก็ยังไหวอยู่นะทุกคนยังแบบ เดินสนุกอยู่ได้อยู่นะคะ แต่ว่านู่นแหละสัก เที่ยงเที่ยงบ่ายโมงจะสโลสเลแดดแรง นะคะโอเคทุกคนวันนี้แค่นี้ไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับวันต่อๆไปนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ